ค่ะวันนี้นะคะเพยกับน้องอาร์มนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหน เดี๋ยวไปชมกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปไปไหน เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม
A few moments later.
ตอนนี้
ผมต้องใส่
มาถึง
ครับผม
ที่ไหนคะ
สนามบินเชียงใหม่นะครับผม
กับรถ
รถ
มาด้าสา
มาด้าสามนะครับผม
ตัวท็อปสุดเลยนะคะโอ้โห
ใช่วินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็น
นี่เพ่ยมากับน้องอาร์มสองคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป รับลูกค้ากันนะคะ เป็นเอ่อจริงๆ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ แต่ว่าลูกค้าต่างจังหวัดเรามีหลายหลายท่านมากนะคะ แต่วันนี้เป็นคลิปแรกที่แบบว่าเราทำคลิปนะคะทำ
ใช่ครับพี่
vlog นะคะ ก็คือว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราไปรับลูกค้าที่ไหนบ้าง หรือมีอะไรที่ส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าบ้าง วันนี้เราก็มารับลูกค้าที่อยู่จังหวัดอะไร
ชลบุรีครับผม
อ่ะชลบุรีนะคะ ก็มาถึงด้านในแล้วนะคะ เรากำลังรอนะคะ
ครับผม
ลูกค้าของเรานะคะที่มาจากชลบุรีนะคะก็รอเครื่องลงน่าจะอีกประมาณ ห้า นาทีสิบนาทีนั่นเองนะคะ
ห้านาทีสิบนาทีครับผม
เอ๊ะพี่คนนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอันนี้มาถึงร้านแล้วนะคะ ลูกค้า ดูความเรียบร้อยความพร้อมของรถก่อนนะคะ เพราะลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลยนะคะ คือเชื่อใจนะคะจาก ไลฟ์สดของเรามากๆอ่านะคะ ลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ จากชลบุรี ลูกค้าบอกว่าไม่เคย คิดว่าจะต้องมาเชียงใหม่ เป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรก สวัสดีค่ะ พี่แอนกับพี่โก้นะคะ วันนี้เป็นการมา เชียงใหม่
ครั้งแรก
<laughs> เป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรกนะคะ ก็มารับรถนะคะ ซี อาร์ วี เลยนะคะพี่พี่แอนขอพูดนิดนึงทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่โดยที่ไม่รู้เลย
ก็เห็นเห็นดูในรีวิวแล้วก็ ถูกโฉลกนะคะ
ถูกโฉลกทั้งคนขายนะคะ แล้วก็ถูกโฉลกทั้งรถด้วยนะคะ ก็วันนี้เป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะพี่แอนกับพี่โก้มากๆเลยนะคะ ที่เอ่อเชื่อใจนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ที่ได้รถตามที่แบบตามที่เราบอกจริง ๆนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่สวยหรือไม่ตามที่เราคุยไม่ต้องจ่ายตังค์และไม่ต้องรับรถเลยนะคะ แล้วก็เราจะออกค่าเสียเวลาให้อีกนะคะ วันนี้ก็ถูกใจจริง ๆ ถูกใจจริงไหมพี่แอน
ถูกใจค่ะ
ถูกใจตามที่คิดไหม
ค่ะ ตามที่คิดค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่มีใครบีบมือให้พูดเลยนะคะ แต่นี่พูดจริง ๆ เลยนะคะ วันนี้เพื่อนก็ขออนุญาตไปปล่อยรถให้พี่แอนกับพี่โก้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชียงใหม่นะคะ ครั้งแรกด้วย